สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคน จากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดสงกรานต์ ไม่รู้จะไปไหนหยุดหลายวัน จะกลับบ้านก็กลัวโดนโดนเข้ากักตัว เลยเลยไม่ได้กลับ ก็เลยมาเล่นสงกรานต์ ก็เลยมามาเที่ยวบางแสนแก้เซ็งซะหน่อย มาเดินเล่นที่ทะเล ที่หาดบางแสนแก้เซ็งซะหน่อย เพราะว่าปีนี้เขาไม่ให้เล่นสาดน้ำไม่ให้เล่นปะแป้งก็เลยมา มาพักผ่อน แต่เราก็ต้อง ป้องกันตัวให้เต็มที่ใส่ผ้าปิดจมูกสองชั้นเลยแล้วแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วย เพื่อความปลอดภัยจากไวรัสโควิด นี่คือบรรยากาศ บรรยากาศช่วงวันหยุดสงกรานต์ ตอนนี้ผมก็กำลังเดิน เดินเล่น ที่ชายหาดบางแสนโฉมใหม่ ตอนนี้เขาปรับปรุงในตอนนี้ ชายหาดบางแสนไม่ค่อยมีเตียงไม่ค่อยมีผ้าใบ เท่าไหร่แล้วจะจะจะมีเสื่อเสื่อให้ปูนั่งเล่นด้วยอันนี้เป็นบรรยากาศ ที่บางแสนยามค่ำคืนครับ ตอน ค่ำคืนคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอน ตอนกลางวันคนจะเยอะหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เดินเล่นยามค่ำคืนบรรยากาศชิลๆมากๆเลย ต้องใส่ผ้าปิดจมูกไปด้วย เพราะว่ากลัวโควิด เราต้องป้องกันตัวให้เต็มที่ ช่วงนี้โควิดมันระบาด โควิดมันระบาดรอบ รอบสามมันอันตราย ก็เลยต้องใส่ผ้าปิดจมูกสองชั้น แล้วก็พก เจลแอลกอฮอล์ล้างมือล้างมือบ่อยๆ คลิปก็จะจบแล้วนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดติดตามช่องบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์ ช่อง YouTube ของผมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม